สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้ลุงจะพามาทำเมนูถั่วงอกผัดไข่ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ รสชาติอร่อยแล้วก็สุดประหยัด ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเด็กหอก็ทำได้นะคะ สูตรนี้รับรองข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำถั่วงอกผัดไข่ก็จะมีถั่วงอกตามชอบนะคะ ไข่ไก่ กระเทียมจีน พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมัน แล้วก็ซีอิ๊วขาว นำกระเทียมจีนมาสับ ลุงใช้กระเทียมจีนประมาณ 5 กลีบนะคะ สับให้ละเอียด ขั้นตอนในการทำก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอม พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่ดีแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปได้ตามชอบค่ะ แม่ลุงใช้ไข่ไก่ประมาณ 3 ฟอง แม่ลุงจะผัดไข่ให้ออกไปทางสุกเกรียมเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราผัดใส่ถั่วงอกเนี่ย เขาจะได้ไม่แฉะ ตะล่อมไข่ไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะสุก ไข่ไม่รู้จะเอาสุกประมาณนี้นะ จากนี้ใส่ถั่วงอกลงไปได้ตามชอบ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น ขั้นตอนนี้ก็คือเร่งไฟให้แรงได้เลย ผัดทุกอย่างให้สุกค่ะ ถั่วงอกนี้เอาแค่พอสลดนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้ว ชิมรสชาติได้ตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูถั่วงอกผัดไข่ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายๆแล้วก็สุดประหยัดนะคะ มื้อนี้ราคาไม่ถึง 50 บาทนะคะทุกคน ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านมือใหม่หรือว่าเพิ่งหัดทำนะคะ ก็สามารถทำเมนูนี้ได้อร่อยแน่นอน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ